ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์รีวิวแหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต นวัตกรรมและเครื่องจักรล้ำสมัยสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่ไม่ธรรมดา บางสิ่งที่ล้ำเกินจินตนาการและเป็นการผสานระหว่างความฝันกับวิศวกรรมอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่การรีวิวรถยนต์หรือจักรยานยนต์ทั่วไป แต่นี่คือ Ka Item 7 2025 ยานพาหนะที่ได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบินเจ็ตที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยดีไซน์สุดล้ำ สเปคอันน่าทึ่งและฟีเจอร์แห่งอนาคตหากคุณเป็นคนรักความเร็วเทคโนโลยีและใฝ่ฝันถึงโลกอนาคตคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด Ka Item 7 2025 เป็นคอนเซปต์สุดล้ำที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินเจ็ตล่องหน ความเร็วสูงและเทคโนโลยีการขนส่งยุคถัดไปตั้งแต่แรกเห็นเครื่องนี้ก็สามารถสะกดทุกสายตา ตัวถังถูกออกแบบอย่างดุดันด้วยเส้นสายคมกริบที่แหวกกลมได้อย่างดีเยี่ยม ผสานกับส่วนโค้งเว้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ มันเตี้ยและกว้างดูมั่นคงและพร้อมพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูง วัสดุภายนอกประกอบด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมที่มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ช่วยลดน้ำหนักรวมของยานพาหนะและให้ผิวสัมผัสแบบด้านคล้ายเครื่องบินล่องหน ทุกมุมมองทำให้รู้สึกว่านี่คือพาหนะจากหนังไซไฟ ด้านสมรรถนะ Ka Item 7 2025 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังภายในติดตั้งระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ผสานพลังงานไฟฟ้าเข้ากับเทคโนโลยีเจ็ตเสริมแรง แม้รายละเอียดทางเทคนิคแบบเต็มยังไม่เปิดเผย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีความเร็วสูงสุดเกิน 400 กิโลเมตร ชั่วโมง อย่างง่ายดายจัดอยู่ในหมวดหนึ่งของยานพาหนะทางบกที่เร็วที่สุดในโลก อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง 3 วินาทีด้วยระบบควบคุมแรงยึดเกาะและกระจายกำลังที่ขับเคลื่อนโดย AI อัจฉริยะ จุดเด่นที่แตกต่างคือระบบควบคุมพวงมาลัยที่แทนที่ด้วยคันบังคับแบบเครื่องบินเจ็ต ตอบสนองต่อแรงกดการเคลื่อนไหวของมือและข้อมูลชีวภาพทั้งหมดห้องคนขับถูกออกแบบให้โอบล้อมผู้ขับด้วยกระจกโปร่งแสงเสริมแรงที่ให้มุมมองกว้างถึง 270 องศาไม่มีการใช้กระจกข้างแบบดั้งเดิมอีกต่อไป เพราะใช้กล้อง AI และระบบภาพ 360 องศาแทน ซึ่งจะแสดงผลบนจอแสดงผล HUD รอบทิศทางพร้อมทั้งมีการฉายภาพเสมือนจริง เพื่อแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ภายในห้องโดยสารยังคงรักษาความล้ำสมัยด้วยระบบตัดเสียงรบกวนอัตโนมัติ เบาะที่นั่งสามารถปรับตามแรง G ขณะขับและหน้าจอแสดงผลทั้งหมดเป็นระบบดิจิทัล ตอบสนองต่อคำสั่งเสียงการเคลื่อนไหวของดวงตาและท่าทางของมืออินเทอร์เฟซทั้งหมดถูกออกแบบเพื่อลดสิ่งรบกวนและให้ข้อมูลสำคัญแบบฉับไว พร้อมกับผู้ช่วยอัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับและสามารถเปลี่ยนอารมณ์ของยานพาหนะให้สอดคล้องกับอารมณ์ของผู้ขับได้อีกด้วย ด้านความปลอดภัย Ka Item 7 2025 จัดเต็มด้วยระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง มีระบบหลีกเลี่ยงการชนแบบ 2 ชั้น ระบบตอบสนองฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบวิเคราะห์ความเสี่ยงด้วย AI ที่สามารถคาดการณ์และหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้ นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยเก้าอี้นิรภัยกรณีเกิดเหตุรุนแรง เหมือนกับในเครื่องบินรบแม้จะเป็นฟีเจอร์ที่ไม่อยากให้ใครต้องใช้ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความจริงจังในด้านความปลอดภัย ในเรื่องเทคโนโลยี Jet 2025 ก็ไม่แพ้ใครรองรับการเชื่อมต่อ 6G สำหรับซิงค์ข้อมูลความเร็วสูงอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบคลาวด์และวิเคราะห์ยานพาหนะแบบเรียลไทม์ มีผู้ช่วยส่วนตัวที่ฉลาดกว่าทุกคันก่อนหน้านี้ จำเส้นทางได้แนะนำเส้นทางการขับที่เหมือนบินได้ และยังเปลี่ยนน้ำเสียงตามโหมดการขับขี่อีกด้วย มีทั้งหมด 5 โหมดได้แก่ Stealth Cruise Combat Boost และ AI Auto ซึ่งแต่ละโหมดจะเปลี่ยนพฤติกรรมของยานพาหนะอย่างสิ้นเชิง สำหรับระบบพลังงาน Ka Item Jet 2025 รองรับการชาร์จไร้สายความเร็วสูงที่สามารถชาร์จได้ถึง 80%ภายในเวลาไม่ถึง 12 นาทีพร้อมทั้งมีระบบเก็บพลังงานจากแรงเบรกและความร้อนเพื่อยืดระยะทางการใช้งาน มีแผงพลังงานแสงอาทิตย์ที่ช่วยเลี้ยงระบบภายในเมื่อจอดหรืออยู่ในโหมดพัก นอกจากนี้ยังมีระบบปรับแต่งตามสไตล์ผู้ขับ ด้วยแพ็กเกจดีไซน์สุดพิเศษเช่น Night Phantom Cyber Blaze Arctic Sky และ Titan Fury ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะทั้งในแง่ของสี เสียงไฟและลักษณะการขับขี่ทำให้ Ka Item Jet 2025 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือประสบการณ์ส่วนตัวที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ทั้งหมดนี้คือการผสมผสานที่เหนือกว่าจินตนาการ Ka Item Jet 2025 ไม่ได้แค่แสดงนวัตกรรมของอนาคต แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้า ฝันและการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หากคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่แหกทุกขอบเขตของปัจจุบัน และนำพาไปสู่อนาคต Jet 2025 คือคำตอบที่ชัดเจน ขอบคุณที่รับชมการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Ka Item Jet 2025 ทางช่อง Auto Car Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ แสดงความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆสุดล้ำจากโลกแห่งยานยนต์ในอนาคต